วันนี้แม่บ้านเตรียมอาหารเย็นเสร็จแล้วค่ะ สามีก็เดินมานั่งที่โต๊ะ แต่จู่ๆก็ทำอะไรที่ทำให้เรางงมาก หยิบผ้าขนหนูมาคลุมหัวเฉย เราก็ถามไปว่าคลุมทำไมหรอ คำตอบที่ได้คือ เขาดูคลิปเก่าๆที่เราเคยถ่าย แล้วเห็นว่าหัวตัวเองผมบางมาก จนเห็นหนังศีรษะ เลยรู้สึกไม่มั่นใจ แบบเราอะฮามาก ไม่คิดว่าเขาจะซีเรียสเรื่องผมขนาดนี้ พอคลุมเสร็จก็บอกให้เราถ่ายได้เลยปกติ ไม่อายแล้วก็คือ แก้ปัญหาได้ตรงจุดสุดๆไปเลย <laughs> นี่แหละคือชีวิตคู่ของเรา ที่เต็มไปด้วยความเรียวและเซอร์ไพรส์แบบคาดไม่ถึงเลย ใครจะไปคิดว่าผ้าขนหนูผืนเล็กๆ จะเป็นฮีโร่กู้ความมั่นใจของสามีได้ขนาดนี้เนี่ย เพื่อนๆมีเรื่องตลกแก้เขินของคู่รักแบบนี้บ้างไหมคะ คอมเมนต์มาแชร์ให้แม่บ้านนาโกย่าหัวเราะหน่อยนะ แฮชแท็กสามี ผ้าคลุมหัว